บุ๋มเก็บบรรยากาศช่วงเช้าที่บวงสรวงมาให้ดูทุกคน ก็เนาะเราไม่เคยปกติไม่ดูไง ถ้าไม่ใช่ไปโอดิโอเราก็ไม่ดูไง ถ้าไม่ใช่นุกธนดลเราก็ไม่ได้ดูไง นึกออกไหม ก็เก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาให้ดูค่ะ ดูว่าพิธีเขาอะไรอย่างเงี้ยน้องเรามาร่วมพิธี PFC ก็ไปเยอะมากนะทุกคน ไปเยอะมาก เห็นแล้วก็อยากดูนะ แต่ไม่รู้ว่าจะดูได้จนจบหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่สายยูริ ถ้าไม่ใช่ปายก็ไม่ได้ดูไงนึกออกปะ <laughs> ถ้าไม่ใช่นุกก็ไม่ดู เพราะมันเป็น feel แบบ เนาะถ้าชอบแนวยูริอ่ะติดตามคนอื่นแล้วค่ะ ถ้าชอบแนวนี้อ่ะติดตามคนอื่นแล้ว เพราะว่ามันมีเยอะมาก แล้วน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยสาวๆที่เขาเล่นกันก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ก็ ถ้าไม่ใช่ปายก็ไม่ดูค่ะ เลยเก็บบรรยากาศช่วงบวงสรวงมาให้ดู เนาะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท MBK จำกัดมหาชน คุณวีรยุทธ์แก้วจินดา ผู้อำนวยการฝ่ายช่อง 9 อสมท MCOT HD พร้อมด้วยเหล่าศิลปิน ดารา นักแสดง และทีมงานทุกฝ่ายทุกแผนก รวมถึงผู้ให้การสนับสนุนในการจัดสร้างซีรีส์ครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญ กำลังใจ ของข้าพเจ้า พร้อมด้วยครอบครัว บริวาร พนักงานทั้งหลาย และผู้มาร่วมในงานพิธีแห่งนี้ ให้เกิดความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป กุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำในวาระนี้ ขอถวาย เป็นสักการะบูชา ขอองค์เทพไทยพระเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงชูช่วย อำนวยพระพรให้ ซีรีส์รีเฟรเจตนาไม่ลืม โดยบริษัทมหาชนจำกัดอสมท ร่วมกับบริษัท IDX Entertainment จำกัด โดยคุณวสิทธิ์บุญญาคม คุณสมพลทวีภพนาถ คุณวิรุธแก้วจินดา พร้อมด้วยเหล่าศิลปินดารา และทีมงาน รวมถึงผู้สนับสนุนในการจัดสร้างซีรีส์ในครั้งนี้ จงประสบแต่ความ สุข ความสำเร็จ ในการประกอบกิจการงานใดๆก็ตาม ขอจงมีแต่ความเจริญ เจริญ เจริญ รุ่งเรือง ก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป แม้คิดหวังประสงค์สิ่งใด ขอจงสมหวัง สมประสงค์ สมปรารถนา ทุกประการเทอญ นี่เป็นการที่ขอครับ